ในคืนแรกของการเฝ้าโรงเรียนในช่วงปิดเทอมครูเอมรู้สึกตื่นเต้นกับการได้อยู่คนเดียว ในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของเมืองที่ห่างไกลจากความวุ่นวายโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่เงียบสงบปกติแล้ว ช่วงปิดเทอมไม่มีนักเรียนมาที่นี่เลยครูเอมได้รับมอบหมายให้ทำงานเตรียมเอกสารที่ค้างไว้จากช่วงเรียน ซึ่งถือเป็นหน้าที่ที่เธอต้องทำเพื่อให้โรงเรียนพร้อมสำหรับการเปิดเทอมใหม่ วันนั้นแสงแดดอ่อนๆลาดผ่านหน้าต่างห้องเรียนท่ามกลางความเงียบงัน พวกเด็กๆ ที่ปกติจะวิ่งเล่นและทำเสียงดังไปทั่วโรงเรียนในทุกวัน ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ในคืนนี้ข้างนอกลานโรงเรียนมีต้นไม้สูงใหญ่บังแดดแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนมันก็กลายเป็นเงามืดใหญ่ที่แผ่ขยายไปทั่วโรงเรียน ครูเอมเข้าไปนั่งในห้องทำงานที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหอประชุม ซึ่งเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุด ในโรงเรียนหอประชุมแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมของโรงเรียนในสมัยก่อนแต่ในช่วงนี้มันค่อนข้างเงียบสงบ และมีสภาพทรุดโทรมมาก เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานพร้อมกับไฟจากโคมไฟตั้งโต๊ะที่ให้แสงสว่างอ่อนๆเสียงเคาะของปากกาที่กำลังจรดกับกระดาษเงียบสงบจนบางครั้งเธอเองก็รู้สึกแปลก แม่บ้านของโรงเรียนซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังคงทำงานอยู่ในโรงเรียนในช่วงนี้กำลังทำความสะอาด ในส่วนอื่นๆของโรงเรียน ซึ่งส่วนใหญ่ จะเป็นห้องเรียนที่ไม่ค่อยได้ใช้ในช่วงนี้ครูเอมเองไม่ได้คิดอะไรมากนักยังคงตั้งใจทำงานอยู่ที่โต๊ะของตัวเอง กระทั่งในช่วงที่เธอกำลังวุ่นวายกับการเรียงเอกสารอยู่ดีๆเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากข้างนอกเสียงแปลกประหลาดที่ทำให้เธอหยุดมือจากการทำงานเสียงนั้นเป็นเสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ข้างนอกเหมือนจะมาจากตึกเรียนเก่า หลังหอประชุมที่อยู่ห่างออกไป ครูเอมคิดในใจว่ามีเด็กแอบมาที่นี่เหรอแต่เธอก็รู้ว่าในช่วงปิดเทอมไม่มีใครมาโรงเรียนเลยสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในโรงเรียนก็ไม่มีใครก็ตามที่มาที่โรงเรียนต้องมีการแจ้งล่วงหน้าอย่างเป็นทางการครูเอม จึงตัดสินใจลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินไปที่หน้าต่าง เมื่อมองออกไปที่ตึกเรียนเก่าครูเอมเห็นเพียงความมืดสนิทร่มเงาของต้นไม้ยักษ์ย้ายที่แผ่กว้างบางส่วนของอาคารยังคงเคลือบไปด้วยฝุ่น และความเงียบสงบของคืนที่ผ่านมาหลายปีแต่เสียงเด็กๆวิ่งเล่นก็ยังคงดังมาไม่หยุดครูเอมยืนมองออกไปหลายวินาทีก่อนจะตัดสินใจเดินไปที่หน้าต่างอีกบานหนึ่งเพื่อดูให้ชัดขึ้น เสียงที่ได้ยินนั้นดังขึ้นอีกครั้งครูเอมเริ่มรู้สึกสับสนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ เพราะในตอนนั้นเธอเห็นแสงไฟจากห้องเรียนข้างๆส่องออกมาจากหน้าต่างแต่ไม่มีใครอยู่ข้างในโรงเรียนแห่งนี้เก่าแก่และอับทึบแถมก็ไม่มีนักเรียนอยู่เลยสักคน ครูเอมมองไปข้างนอกแล้วกวาดสายตาไปทั่วบริเวณเห็นแสงไฟเล็กๆที่กระพริบอยู่ในความมืดเธอไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเป็นแสงอะไร แต่ในขณะเดียวกันเสียงนั้นก็ยังคงได้ยินอยู่เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวเพราะในช่วงกลางคืนเช่นนี้เสียงดังเช่นนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นในโรงเรียนที่ปิดทำการแล้ว คงเป็นเสียงจากห้องเก่าๆครูเอมพยายามปลอบใจตัวเองและกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานเพื่อทำงานต่อไป แต่ในใจของเธอกลับมีบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเธออยู่จากมุมมืดที่มองไม่เห็น คืนต่อมาของการเฝ้าโรงเรียนครูเอมรู้สึกเคยชินกับการอยู่ในความเงียบสงบของโรงเรียนแล้ว แต่ในคืนนี้สิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งขณะที่เธอกำลังจัดเรียงเอกสารและจัดการกับงานที่ค้างไว้เสียงของเด็กๆที่วิ่งเล่นและหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนมากขึ้นจนเธอหยุดมือจากงานที่ทำและตั้งใจฟังเสียงเหล่านั้น เสียงวิ่งเล่นนั้นดังมาจากทางตึกเรียนเก่า หลังหอประชุมที่เธอเห็นในคืนก่อนหน้าเสียงเด็กๆที่วิ่งแข่งกันไปมาเสียงหัวเราะดังขึ้นเหมือนมีความสุขในคืนที่เงียบสงบไม่มีอะไรเหมือนปกติเลย ครูเอมเงียบไปและพยายามพิจารณาอย่างรอบคอบ มันคงจะเป็นเสียงจากจินตนาการหรือไม่หรืออาจจะเป็นเสียงของสัตว์ที่เดินผ่านไปผ่านมาแต่เธอก็ไม่สามารถตัดสินใจได้แน่ชัดและความสงสัยก็เริ่มทวีคูณ ทำไมเด็กๆถึงมาที่นี่ในช่วงปิดเทอมเธอคิดในใจสภาพอาคารก็เก่ามากแล้วการที่จะมีใครมาแอบเข้ามาในโรงเรียนนี้ดูจะเป็นเรื่องยาก ครูเอมตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินไปที่หน้าต่างเพื่อดูให้ชัดเจนขึ้นในคืนนี้เธอจ้องไปที่ตึกเรียนเก่าอย่างตั้งใจในใจเธอเต้นแรงราวกับมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทันทีที่สายตาของเธอจ้องไปที่ตึกเก่าเสียงวิ่งเล่นและหัวเราะที่ดังอยู่ก็เงียบหายไปจนเหลือแต่ความเงียบสงบคราวนี้ราวกับมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยครูเอมรู้สึกไม่สบายใจ และในตอนนั้นเองเธอก็เห็นอะไรบางอย่างจากหน้าต่างห้องเรียน เงาที่ขยับอยู่ในตึกเรียนเก่า เธอรีบเดินออกจากห้องเรียนอย่างเงียบๆใจของเธอเต้นแรงราวกับอะไรบางอย่างกำลังดึงดูดให้เธอไปสำรวจ เมื่อเธอเดินไปถึงตึกเรียนเก่าเธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาของเด็กๆจำนวนมากกำลังยืนเรียงแถวกันในลานของตึกเก่าบางคนในกลุ่มนั้นยกมือขึ้นเหมือนกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างแต่ในระหว่างที่มองไปนั้น เธอเห็นว่าร่างของพวกเขาดูเหมือนจะขาดหายไปจากคอ มันมันคืออะไร ครูเอมพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงที่แทบจะหลุดออกมาไม่ทัน เด็กๆที่ยืนเรียงแถวเหมือนกำลังร้องเพลงชาติ ด้วยเสียงที่ดังออกมาอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ พวกเขาทั้งหมดไม่มีหัว เฉพาะร่างที่ยืนเรียงแถวกันอยู่นั้นกลับเคลื่อนไหวตามจังหวะที่ดูเหมือน จะเป็นการทักทายใครบางคน เสียงเพลงชาติที่ดังขึ้นดูเหมือนจะหลุดออกจากร่างของเด็กๆเหล่านั้น และครูเอมรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่เย็นลงรอบๆตัวเธอเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างในอากาศที่ทำให้การหายใจของเธอยากจะขาดหายไป ครูเอมตั้งใจจะกลับไปทันทีแต่เมื่อหันหลังกลับไปเธอเจอกับความมืดที่ขยับไปมาทุกอย่างในตัวเธอเตือนว่า อย่าเดินไปข้างหน้าแม้แต่เสียงของลมหายใจตัวเองก็เริ่มดังขึ้น เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้องทำงานในขณะที่ยังคงได้ยินเสียงเพลงชาติที่แปลกประหลาดดังอยู่ในความเงียบ คืนที่สามของการเฝ้าโรงเรียนครูเอม เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่เพิ่มขึ้นทุกคืนแม้ จะพยายามบอกตัวเองว่าทุกสิ่ง เป็นเพียงการมองเห็นผิดพลาด แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ คืนนี้เงียบสงบกว่าทุกคืนที่ผ่านมาแม่บ้าน ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้ว เพราะเธอได้กลับบ้านไปตั้งแต่เย็นครูเอม ยังคงทำงานอยู่ในห้องทำงานแต่ในขณะที่เธอกำลังเริ่มที่จะเข้าโหมดทำงานอย่างมีสมาธิเสียงที่คุ้นเคย ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเด็กๆวิ่งเล่นและหัวเราะดังมาจากทางตึกเรียนเก่า หลังหอประชุม ครูเอมพยายามหลับตาและพยายามข่มตาเพื่อไม่ให้ยินเสียงนั้น แต่เสียงของเด็กๆนั้นกลับชัดเจน ขึ้นจนไม่อาจเพิกเฉย ได้เธอลืมตาขึ้นแล้ว เดินไปที่หน้าต่างอีกครั้งคราวนี้เธอมองไปที่ตึกเรียนเก่าอย่างละเอียด เธอเห็นอะไรบางอย่างในจุดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมีกลุ่มเด็กๆยืนเรียงแถวกันเหมือนเดิม แต่ในครั้งนี้พวกเขากำลังยืนอยู่ในท่าทางที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิม พวกเขาทุกคนยืนนิ่งไม่ได้เคลื่อนไหว เลยขนาดหัวของเด็กๆที่ไม่มีอยู่ก็ยังดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลงชาติ ครูเอมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูด ให้เธอเดินไปใกล้ๆเธอทนไม่ไหวแล้ว อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับที่นี่เธอเดินออกจากห้องทำงานและตรงไปยังตึกเรียนเก่า หลังหอประชุมอีกครั้ง ในขณะที่เดินไปครูเอมก็ได้ยินเสียงวิ่งเล่นชัดเจนมากขึ้น เรื่อยๆเสียงดังข้าง หลังเหมือนมีเด็กกำลังวิ่งตามหลังเธอทุกๆก้าวที่เธอเดิน เสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นจนรู้สึกเหมือนมีใครบางคนติดตามเธอมาอยู่ไม่ห่าง เมื่อครูเอมถึงตึกเรียนเก่าเธอก็เห็นกลุ่มเด็กๆยืนเรียงแถวกันเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้พวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขากำลังยกมือขึ้น เหมือนทำพิธีอะไรบางอย่างท่าทางของพวกเขาไม่เหมือนเด็กๆ ปกติพวกเขายืนนิ่ง และเคลื่อนไหวตามจังหวะของเพลงชาติที่แผ่วเบา ครูเอมเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเพราะสิ่งที่เธอกำลังเห็นมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยสายลมเย็นๆเริ่มพัดผ่านไปทั่วโรงเรียนและอุณหภูมิรอบๆตัวเธอก็ลดลงอย่างฉับพลัน ทันใดนั้นเองเธอสังเกตเห็นว่าแม้จะมีเด็กๆยืนอยู่มากมาย ในแถวแต่ไม่มีเสียงใดๆดังออกมาจากปากของพวกเขาพวกเขาไม่พูดอะไรเลยทั้งๆที่เพลงชาติที่ดังขึ้นนั้นดูเหมือนจะมาจากพวกเขาเอง ครูเอมค่อยๆถอยหลังออกไปจากตึกเรียนเก่าอย่างช้าๆไม่กล้าหันหลังกลับไปดูอีกครั้งแต่ทันใดนั้นเสียงของเด็กๆที่วิ่งเล่นก็หยุดลงพวกเขาทุกคนหยุดนิ่งและหันหน้ามาทางครูเอมพร้อมกันมันเหมือนมีใครบางคนบังคับให้พวกเขาหันมาที่เธอ ในขณะนั้นเองความรู้สึกบางอย่างลอยขึ้นมาจากใจของครูเอมมันรู้สึกเหมือนว่าพวกเด็กๆเหล่านั้นกำลังมองเธอด้วยสายตาที่ไม่สามารถมองเห็นได้มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีสิ่งที่น่ากลัวแฝงอยู่ในตัวเด็กๆที่เธอเห็นอยู่ ครูเอมเริ่มวิ่งกลับไปที่ห้องทำงานโดยไม่หันกลับไปมองเธอทิ้งทุกอย่างไว้ข้าง หลังแต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติดเธอมาเธอปิดประตูห้องทำงานและพยายามสงบสติอารมณ์แต่ความรู้สึกที่กลัวก็ยังคงอยู่ในใจของเธอ ในคืนเงียบๆนี้ครูเอมเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคืออะไร และทำไมเธอถึงยังคงเห็นมันแม้จะไม่มีใครอยู่ที่นี่ หลังจากคืนที่สามของการเฝ้าโรงเรียนครูเอม เริ่มรู้สึกว่า เธอกำลังอยู่ในความสับสนอย่างที่สุดความรู้สึกกลัวและสงสัยที่ปะปนกันไม่ยอมหายไปจากจิตใจเธอแต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้การเฝ้าโรงเรียนในช่วงปิดเทอมนี้กลายเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ คืนต่อมาครูเอมรู้สึกว่าทุกอย่างดูแตกต่างออกไปจากวันก่อนๆโรงเรียนในคืนนี้เงียบสงบจนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองเสียงเดียวที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอยังอยู่ในโลกนี้ก็คือเสียงของปลั๊กไฟที่รบกวนบ้างจากเครื่องคอมพิวเตอร์ ครูเอมเดินออกจากห้องทำงานและตรงไปที่ห้องน้ำ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นขึ้นในขณะที่เธอกำลังล้างมือในอ่างล้างหน้าเธอสังเกตเห็นกระจกที่อยู่ข้างๆมันส่องสะท้อนภาพของตัวเธอไปยังห้องที่อยู่ด้านหลัง สิ่งที่ทำให้ครูเอมสะดุ้งคือเงาของบางสิ่งที่สะท้อนในกระจก มันเป็นเงาของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องด้านหลังเธอแต่เมื่อลองมองกลับไปในห้องนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลย ครูเอมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวในห้องมืดๆนั้นการสะท้อนจากกระจกทำให้เธอไม่สามารถละสายตาออกจากภาพที่เห็นได้ทุกอย่างในกระจกดูเหมือนจะเป็นจริง แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นในความเป็นจริง เธอลองยืนอยู่ตรงนั้นหลายวินาทีและพยายามพิจารณาภาพ ในกระจกมันเหมือนมีบางสิ่งที่คอยดึงดูดสายตาเธอ ให้เธอจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นแต่ในตอนนั้น เองเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มแผ่ไปทั่วร่างกายราวกับว่าเธอกำลังตกอยู่ในภวังค์ที่ไม่สามารถหลุดออกมาได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เธอพึมพำกับตัวเองขณะที่ขยับไปข้างหน้า และพยายามมองหาสิ่งที่อาจจะเป็นแค่เงาความคิดของตัวเอง แต่เมื่อเธอมองกลับไปที่กระจกอีกครั้งเธอก็เห็นเงานั้นอีกครั้ง เด็กชายตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ในห้องหลังเธอ ครูเอมรีบหันกลับไปทันที และมองเข้าไปในห้องที่ไม่มีใครอยู่แต่นั่น ทำให้เธอได้เห็นสิ่งที่ทำให้ขนลุกขึ้นไปทั่วร่างกาย ในห้องนั้นมีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาว และรอยเท้าเหล่านั้น ดูเหมือนจะเดินมาจากห้องน้ำไปยังประตูห้องที่เธอยืนอยู่นั่นทำให้เธอแทบไม่กล้าก้าวเท้าไปข้างหน้ารอยเท้าที่เต็มไปด้วยน้ำเหมือนเพิ่งจะเดินผ่านมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ครูเอมรีบถอยหลังออกจากห้องน้ำและวิ่งกลับไปยังห้องทำงานเธอพยายามทำให้ตัวเองสงบลงแต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ คืนที่แล้วเธอเห็นเด็กๆยืนร้องเพลงชาติที่ไม่มีหัวคืนนี้เธอกลับเห็นเงาของเด็กๆที่ไม่ควรอยู่ที่นี่และยังมีรอยเท้าของใครบางคนที่เดินผ่านไปในห้องเงียบๆครูเอมเริ่มคิดว่าเธออาจจะไม่ได้เผชิญกับสิ่งที่เป็นแค่จินตนาการอีกต่อไปแล้วแต่มันคือบางสิ่งที่อยู่เหนือเหนือการอิทยาจริงๆและเธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเธอก้าวออกจากห้องทำงานอย่างเงียบๆตัดสินใจที่จะตรวจสอบทุกอย่างด้วยตัวเองแม้ว่าภายในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมากแค่ไหนก็ตาม คืนสุดท้ายของการเฝ้าโรงเรียนมาถึงแล้วครูเอมรู้ดีว่าเธอไม่สามารถทิ้งเรื่องนี้ไว้เฉยๆอีกต่อไปความรู้สึกอึดอัดและสงสัยยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกทีเธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ให้รู้ดำรู้แดงแม้ว่าใจลึกๆจะหวาดกลัวที่จะได้คำตอบที่อาจจะไม่สามารถรับได้ก็ตาม คืนวันนี้อากาศแปลกๆรู้สึกเย็นมากกว่าทุกคืนแม้จะยังไม่ถึงฤดูหนาวแต่ความหนาวเย็นกลับเกาะกินร่างกายครูเอมอย่างแปลกประหลาดเธอเดินไปตามทางเดินที่มืดสลัวๆโดยมีเพียงแสงไฟจากโคมไฟดวงเดียวที่ส่องสว่างอยู่ตรงทางเข้าหอประชุมครูเอมรู้สึกเหมือนเธอกำลังเดินผ่านเวลาที่ไม่เป็นของเธอราวกับเธอกำลังเดินอยู่ในบางสถานที่ที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากได้เห็นรอยเท้าน้ำในห้องน้ำเธอไม่อาจหลับได้เลยสักพักสติของเธอหมุนวนอยู่กับภาพต่างๆที่เธอได้พบเจอทั้งเสียงเด็กๆวิ่งเล่นในยามค่ำคืนทั้งเงาของเด็กชายที่สะท้อนในกระจกและความเย็นที่ไม่เคยมีมาก่อนตอนนี้ทุกสิ่งกำลังทิ้งให้เธอยืนอยู่ในห้วงความหวาดกลัวที่ไม่สามารถควบคุมได้เธอเดินไปถึงหน้าต่างห้องที่เคยเห็นเด็กๆยืนร้องเพลงชาติที่ไม่มีหัวแล้วเธอก็เห็นอีกครั้งเด็กๆกลุ่มนั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแต่คราวนี้พวกเขาไม่ยืนเป็นแถวเรียบร้อยเหมือนครั้งแรกพวกเขากระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณหน้าต่างข้างๆหอประชุมที่ครูเอมยืนอยู่เด็กเหล่านั้นไม่มีหัวจริงๆแต่สิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นคือพวกเขายืนอยู่ในท่าทางเหมือนกำลังร้องเพลงชาติแต่เป็นการร้องที่ไม่มีเสียง ครูเอมพยายามกลั้นหายใจ และยืนมองพวกเขาอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในกระแสลมที่พัดผ่านออกจากตัวโรงเรียนเธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างเสียงที่มาเบาๆ และชัดเจนขึ้น เรื่อยๆเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงร้องเพลงชาติแต่อย่างใดแต่กลับเป็นเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆ ที่ไม่มีเสียงสอดประสานกับเพลง ทำไม ทำไมไม่มีเสียงร้อง ครูเอมพูดกับตัวเองเบาๆแล้วกระชากตัวเองกลับจากความคิดนั้นด้วยความหวาดกลัว ในขณะนั้นเธอหันกลับไปมองด้านหลังแล้ว ก็เห็นเงาแปลกๆปรากฏขึ้นที่มุมห้องสะท้อนจากหน้าต่างกระจกข้างในห้องมีเงาของคนหนึ่งยืนอยู่ เงาที่ไม่เคยมีอยู่ในห้องนี้มาก่อน เธอรีบหันกลับไปข้างหน้าและเห็นเด็กๆทุกคนกำลังเคลื่อนไหวราวกับจะเข้ามาใกล้เธอถอย หลังไปตามทางเดิน และเธอได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆดังมาจากด้านหลังโดยที่ทุกอย่างยังคงมืด และเงียบราวกับเวลาหยุดไป ในขณะที่ครูเอมกำลังเดินถอยหลัง ด้วยความกลัวเธอเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงมุมมืดของห้องเรียน บางอย่างที่สะท้อน ในกระจกได้อย่างน่าขนลุก มันคือภาพเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างหน้าห้องเรียนแต่เธอกลับไม่มีใบหน้าเหมือนกัน ครูเอมรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจ และท่วมท้นไปด้วยความทุกข์เธอพยายามจะวิ่งหนีแต่ในใจลึกๆ ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งยึดร่างเธอเอาไว้สติสัมปชัญญะของเธอเริ่มพร่ามัวเหมือนจะหมดแรง สุดท้ายเธอก็ล้มลงไปที่พื้นแล้วทุกสิ่ง ก็ดับมืดไปในพริบตา เมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งสิ่งที่เธอเห็นคือโรงเรียนที่ยังคงเงียบสงบ ไม่มีเด็กๆ หรือสิ่งผิดปกติใดๆ แต่ครูเอมรู้ดีว่าเธอไม่สามารถหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ทุกอย่างอาจจะเป็นความจริง หรือแค่ภาพหลอนที่จะแขวนอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เธอลุกขึ้นแล้วเดินออกจากโรงเรียนอย่างเงียบๆด้วยหัวใจที่ยังคงเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว